สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีนะคะ เมื่อสักครู่นี้หลุดไปแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะเรากลับมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการปรับเปลี่ยนโครงหน้านะคะ ในกลุ่ม แอล จี บี ที คิว คุณผู้ชมรู้ไหมว่ากลุ่ม แอล จี บี ที คิว เนี่ยคือเป็นกลุ่มบุคคลนะคะที่มีความหลากหลายทางเพศเนาะก็จะมี <coughs> ก็จะมี ตั้งแต่ เกิดมาร่างกายนะคะเป็นผู้ชายนะคะ แต่ว่าอยากปรับเปลี่ยนให้รูปลักษณ์ทางร่างกายเป็นผู้หญิงนะคะ หรือที่เราเรียกว่าสาวประเภทสอง ผู้หญิงข้ามเพศนะคะ หรือว่าอื่นๆนะคะคุณผู้ชม ส่วน อีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่มี ความต้องการที่อยากจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอกอย่างเด่นชัดไม่แพ้กันก็คือ กลุ่มผู้ชายข้ามเพศนะคะ ที่อยากจะมีใบหน้าคือกลุ่มคนที่เกิดมาเป็นผู้หญิงถูกไหมแล้วอยากจะปรับเปลี่ยน รูปลักษณ์หรือว่าหน้าตาเนี่ยให้มีความเป็นผู้ชายมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือที่เราเรียกว่าผู้ชายข้ามเพศนะคะ นั่นเองนะ วันนี้นะคะเรามาพูดคุยกันนะว่าในกลุ่มบุคคล แอล จี บี ที คิว เนี่ย สามารถปรับเปลี่ยนโครงหน้ารูปร่างหน้าตาเนี่ยให้เป็นไปตามลักษณะที่เขาอยากจะเป็นได้อย่างไรบ้างนะคะ อันนี้นะเราจำลองโปรแกรมมาคร่าวๆนะคุณผู้ชมย้ำว่าคร่าวๆนะ ก็คือการ์ตูนเองนะคะก็จะ นำภาพนะคะเป็นอินโฟกราฟิกนะเป็นภาพเสมือนจริงนะคะ ก็คือเป็นภาพหน้าคนเนี่ยเข้าไป ใช้โปรแกรมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายนะคะ จะอธิบายเป็นขั้นตอนนะว่า เสียงเบาหรอ เสียงเบาไหม อ่าสวัสดีนะคะ ได้ยินเสียงกันไหมเอ่ย ได้ยินเสียงไหมคะ อ่าถ้าได้ยินเสียงแล้วนะคะอ่าช่วยแจ้งการ์ตูนนิดนึงนะ เดี๋ยวการ์ตูนจะได้พูดต่อเนาะ นะคะ วันนี้นะเราพูดถึงเรื่องการปรับเปลี่ยนโครงหน้านะคะในกลุ่ม แอล จี บี ที คิว นะคะอ๋อชัดเจนแล้วขอบคุณมากค่ะนะคะ วันนี้เรามาพูดถึงการปรับเปลี่ยนโครงหน้าในกลุ่ม แอล จี บี ที คิว เพราะว่า ถ้าเราพูดถึง แอล จี บี ที คิว เนี่ยกลุ่มในบุคคลที่อยากปรับเปลี่ยน โครงหน้าเนี่ยให้เป็นเพศที่เขาต้องการเนี่ย หลักๆเลยนะจะมีอยู่สองกลุ่มด้วยกันนะคะ ก็คือจะเป็นกลุ่มสาวประเภทสองหรือผู้หญิงข้ามเพศค่ะคุณผู้ชม ซึ่งในกลุ่มแรกเนี่ยนะคะก็คือ จะเกิดมานะคะในลักษณะที่เป็นเพศชายถูกไหมถ้าใครโชคดีเนี่ยก็อาจจะมีแบบลักษณะที่หน้าหวานนะคะ หรือถ้าใครเนี่ยไม่ได้หน้าหวานแล้ว อยู่ในกลุ่ม แอล จี บี ที คิว อยากจะปรับเปลี่ยน หน้าตานะคะให้มีความเป็นผู้หญิงมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นอย่างไรนะเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวดูนี่นะคะ โปรแกรมที่จะใช้นะก็คือจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้คือโปรแกรมทางกราฟิกนะคะคุณผู้ชม ซึ่งโปรแกรมนี้นะก็จะเขาเรียกว่ามาช่วยนะคะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเวลาคุณหมอเนี่ยเขา ให้คนไข้เนี่ยเข้าไปอยู่ในโปรแกรมที่เป็นเทคนิค Nemotec V อย่างที่การ์ตูนพูดไปเมื่อวานเนาะ มันจะเห็นเห็นยันแบบกะโหลกอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชม โปรแกรมที่คุณหมอใช้นะคะ จะเห็นยันกะโหลกเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า อ่า อย่างอันนี้นะคะการ์ตูนขออนุญาตอ่า เมนชั่นขึ้นมานะคะ ถึงอาถ้าสมมุติว่าคนที่เกิดมานะคะ เป็นเพศชายแต่อยากมีหน้าตาให้หวานนะคะ อยากปรับให้หน้าตาดูเป็นผู้หญิง ผู้ชมสังเกตไหมว่าความเป็นเพศชายเนี่ยจะมีกรามที่ใหญ่นะคะผู้ชม ถ้าเราเดี๋ยวดูนี่นะ ถ้าเราปรับกรามนะคะ ถ้าเราปรับกราม ถ้าเราปรับกรามให้ดูเล็กลงอ่ะถ้าเราปรับกรามให้ดูเล็กลง ทำคางนะคะ ปรับแต่งคางให้ดูมนขึ้น คุณผู้ชมสังเกตไหมหน้าเริ่มหวานแล้วนะ เนี่ยเห็นไหมหน้าเริ่มหวานแล้ว คุณผู้ชมถามว่าทำได้แบบไหนในเรื่องจริง คือเรื่องจริงเนี่ยนะคะ คุณผู้ชม คือคุณหมอน่ะจะสามารถตัดกรามตรงนี้ออกได้นะคะ คือตัดกรามออกไปหน้ามันก็จะละมุนขึ้นนะคะ ส่วนถึงคางตรงนี้เมื่อกี้ที่ให้ดูไปนะคะ คางจะมีความตัด พอคางมีความตัดแล้วยังไงนะ คางมีความตัดแล้วเนี่ย คุณหมอสามารถนะคะ ตัดแต่งคางนะคะ ปรับให้มันมีความละมุนมากยิ่งขึ้น โดยใช้อะไรรู้ไหมคุณผู้ชม โดยใช้กระดูกกรามตรงเมื่อกี้ ใช้กระดูกกรามตรงเมื่อกี้นะคะ มาต่อบริเวณปลายคางนะคะ ให้มันมีความละมุนขึ้น อ่า นะคะ แล้วตรงไหนอีก ตรงไหนอีก คือตรงนี้โหนกแก้มค่ะคุณผู้ชม โหนกแก้ม ถ้าใครอยากจะ ใครที่เกิดมาเป็นเพศชายเนาะ แล้วอยากมีความละมุนมากยิ่งขึ้นนะคะ สามารถ ปรับ นี่เลย กรอโหนกแก้มนะคะ หรือว่าตัดยุบโหนกแก้มเนี่ย ทำให้ใบหน้าของเรานะคะ มีความหวานมากยิ่งขึ้นนะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันต่อดีกว่านะคะ เดี๋ยวซูมนิดนึง นะคะ แล้วจมูกล่ะ คุณผู้ชายส่วนใหญ่ คุณผู้ชม คุณผู้ชายส่วนใหญ่เลยนะคะ จะมีจมูกที่ค่อนข้างกว้าง เราสามารถแก้ได้อย่างไรนะ เราสามารถแก้ได้โดยการที่จะ ให้คุณหมอนะคะ เสริมจมูกนะ ทำให้จมูกเนี่ย ปรับแต่งจมูกให้มันเล็กลง คุณผู้ชมเห็นไหม นี่ อ่ะมีคนบอกว่าเหมาะกับดิฉันมาก ใช่แล้วอ่ะคุณพี่ไม่ทราบว่าคุณพี่ อ่าอยู่ในกลุ่มไหนนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะ ถ้าสมมุติว่าเรานะคะอยากจะปรับโครงหน้าของเราให้เป็นไปตาม เพศสภาพที่เราอยากจะเป็นนะคะ ทางนี้ทางนั้นสามารถทำได้นะคะอ่ะอย่างอันนี้จมูกอย่าพูดต่อเนาะเราสามารถให้คุณหมอนะคะ ปรับจมูกของเราเนี่ยให้เรียวเล็กลงได้นะคะคุณผู้ชม อ่ะนี่เลย คุณผู้ชมสังเกตไหมว่าเนี่ยพอหลังจากที่อ่ะเข้าโปรแกรมกราฟิกอย่างนี้นะคะ เข้าโปรแกรมกราฟิกอย่างนี้ หน้าก็จะละมุนขึ้นเห็นไหมหน้าจะละมุนขึ้นแล้วส่วนใหญ่คุณผู้ชาย นะคะ อ่าในเพศชาย ในเพศชายเนี่ยจะมีโหนกคิ้ว คุณผู้ชายเนี่ยจะมีโหนกคิ้วนะคะที่เขาเรียกว่ามันจะสูงนะคะคุณผู้ชมอ่ามีคุณคุณพี่ คนดูบอกว่าเป็นสาวสองจ้าแต่ว่าพี่โครงผู้ชายมากนี่เลยค่ะคุณพี่สามารถนะคะดูจากในคลิปนี้ได้เลยนะว่าถ้าคุณพี่เนี่ยมีความเป็นผู้ชายอยู่สูงเนี่ยแล้วถ้าเราอยากจะมีความละมุนนีเนี่ยเราต้องปรับแต่งตรงไหนอ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะคะสมมตินะอันนี้คือโหนกคิ้วใช่ไหมคือโหนกคิ้วที่มันสูงแล้วมันจะทำให้ตาเนี่ยดูดุนะคะคุณหมอสามารถกรอโหนกคิ้วนะ เนี่ยคุณหมอสามารถกรอโหนกคิ้ว อย่างนี้นะ คุณหมอสามารถกรอโหนกคิ้วได้นะคะทำให้โหนกคิ้วเนี่ยมันจะดูละมุนขึ้นคุณผู้ชม อ่ะสังเกตเห็นไหม ตาข้างนี้อันนี้เป็นตัวอย่างนะย้ำนะคะว่าคือตัวอย่างเวลาคุณหมอใช้โปรแกรมเนี่ยคุณหมอจะใช้โปรแกรมระบบคอมพิวเตอร์นำร่องในการผ่าตัดนะคะคุณผู้ชมซึ่งโปรแกรมเนี้ยมันจะไม่ใช่แบบนี้นะอันนี้คือโปรแกรม Photoshop นะเป็นโปรแกรมทางกราฟิกนะคะที่การ์ตูนน่ะ นำมาใช้เพื่อที่จะอธิบายนะคะว่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยมีเพศสภาพมีเพศกำเนิดเป็นผู้ชายแต่ถ้าเราอยากจะหน้าหวาน ในในกลุ่มของ แอล จี บี ที คิว เนาะอยากจะหน้าหวานขึ้นเราต้องปรับตรงไหนนะคะคุณผู้ชมตรงนี้เลยนะสังเกตได้นะคะว่าหลังจากที่ถ้าคุณหมอเนี่ยกรอโหนกคิ้วออกไปแล้วนะคะคุณผู้ชมจะทำให้ตรงนี้นะต่างกันนะคะมันจะมีความหวานขึ้นนะคะ อ่า สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาชมนะคะเคสนี้นะเป็นเคสที่ ปรับแต่ง รูปหน้านะคะให้ดูเป็นตัวอย่างในโปรแกรมกราฟิกนะคุณผู้ชมอ่ะแล้วยังไงต่อในเมื่อเราเนี่ย ปรับแต่งตรงนี้แล้วตรงโหนกคิ้วแล้วนะคุณผู้ชมเรานะสามารถ เปลี่ยนทรงคิ้วของตัวเองได้นะหน้ามันก็จะหวานขึ้นนะคุณผู้ชม อ่ะมีคนบอกว่ากรอโหนก กอโหนกคิ้วขึ้นแล้วตาจะดูสดใสขึ้นใช่ไหมคะใช่แล้วคุณผู้ชมอ่ะอย่าดูที่หน้าการ์ตูนนะ คุณผู้ชมดูนะคะซึ่งถ้าอ่าถ้าเรานะคะมีความเป็นผู้ชายอยู่สูงเนี่ยตรงเนี้ยมันจะ ออกมาอย่างนี้เลยคุณผู้ชมสังเกตไหม อ่าไปดูที่หน้าแฟนเราหน้าคุณพ่อของเราหน้าเพื่อนของเราที่เป็นผู้ชายนะถ้าใครนะคะที่มีความผู้ชายสูงเนี่ยตรงนี้นะคะหน้าตรงเนี้ย โหนกคิ้วตรงเนี้ย จะออกมาอย่างนี้เลยคุณผู้ชมออกมาอย่างนี้ซึ่งทำให้หน้าเราเนี่ยดูแข็งดูดุนะคะคุณหมอสามารถจัดการได้นะโดยการกรอโหนกคิ้วตรงนี้นะคะคุณผู้ชมกรอโหนกคิ้วนะแล้วหน้าของเราก็จะดูละมุนขึ้นนะคะสังเกตได้เลยนะคะว่าเนี่ยพอมันไม่มีโหนกคิ้วนะหน้าของเราก็จะดูเป็นไงอ่ะหวานถูกไหมนะคะนี่เลยคุณผู้ชมเหมือนกันนะคะเมื่อเราเนี่ยกอโหนกคิ้วออกนะคะคุณผู้ชมใบหน้าก็จะมีความหวานมากยิ่งขึ้นนะคะรวมกับถ้าเราเปลี่ยนทรงคิ้วเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตไหมอ่ะทรงคิ้วเนี่ย เดี๋ยวให้ดูตรงนี้เลย เนี่ยคุณผู้ชมสังเกตไหมคะว่าด้านนี้ครึ่งนี้นะจะมีความหวานนะคะเห็นไหมตาฝั่งนี้จะมีความหวาน อ่ะแต่ตาฝั่งเนี้ยจะดูดุถูกไหมยังจะมียังจะมีความเป็นผู้ชายอยู่สูงนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เรานะคะอยากจะมีใบหน้านะคะให้ตรงกับเพศสภาพเพศสภาพคืออะไรเป็นเพศสภาพที่เราแสดงออกออกมาอย่างในตัวอย่างตัวอย่างนี้นะคะก็คือในกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ที่เกิดมาลักษณะเป็นเพศชายนะคะเกิดมาลักษณะเป็นเพศชายแล้วอยากจะมีใบหน้านะคะ โครงหน้าที่ละมุนนีขึ้นนะคะคุณผู้ชมก็ สามารถนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนโครงหน้าได้คุณผู้ชมดูดิ อ่ะอย่างเงี้ยอันนี้คือโครงหน้าเดิมถูกไหม อ่ะอันนี้คือโครงหน้าเดิมแล้วถ้าจะปรับ อ่ะเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมมันจะมีความละมุนขึ้นเลยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยโครงหน้าของผู้ชายนะแค่ตัดกรามนะคะแล้วถ้าใครนะที่มีคางคางเหลี่ยมคางตัดนะสามารถให้คุณหมอนะคะนำกระดูกชิ้นกรามบริเวณตรงนี้นะคะมาเสริมเป็นบริเวณตรงเนี้ยปลายคางได้นะคะโดยการที่คุณหมอจะจัดเรียงให้มันละมุนขึ้นนะคะคุณผู้ชมส่วนจมูกนะใครนะคะที่เป็นผู้ชายแล้วมีตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะหนาๆมันจะใหญ่ๆนะคะสามารถทำให้เอ่อสามารถเขาเรียกว่าเอาออกได้นะคะ อ่ะแล้วมีคนถามว่าแล้วเพศกำเนิดเป็นผู้หญิงจะทำให้เป็นผู้ชายต้องทำอย่างไรบ้างอ่ะได้เลยคุณผู้ชมอ่ะอันนี้ขอขออนุญาตจบประเด็นตรงนี้เนาะใครที่มีเพศสภาพเพศกำเนิดขอโทษค่ะใครที่มีเพศกำเนิดเป็นผู้ชายนะคะใครที่มีเพศกำเนิดเป็นผู้ชายแล้วอยากจะปรับแต่งโครงหน้าให้เป็นผู้หญิงสามารถทำได้ตรงกรามตรงนี้นะคะคุณหมอสามารถตัดกรามตรงนี้ออกได้ที่มันเหลี่ยมๆตรงนี้นะแล้วก็เอา เอากระดูกชิ้นกรามตรงนี้มาต่อเป็นบริเวณปลายคางตรงนี้ให้มันละมุนขึ้นนะคะ แบบนี้เลย หนึ่ง สอง สาม เปลี่ยนไหม อ่ะ นี่ เห็นไหมคุณผู้ชม ใบหน้าก็จะมีความละมุนขึ้น ขนาดเป็นภาพอินโฟกราฟิกเสมือนคนแบบนี้ ยังมีความละมุนขึ้นอย่างเห็นได้ชัด กระดูกคิ้วตรงนี้นะคะ ตรงโหนกคิ้วคุณผู้ชมเห็นไหม ถ้าคุณหมอกรอออกแล้วนะคะ ให้ความนูนมันลดลง ตาก็จะต่างกัน ตามันก็จะดูสดใสขึ้นนะคะ อันนี้นะคะเป็น คร่าวๆนะคะ หรือถ้าใครนะที่มีหน้าผาก ถ้าผู้ชายคนไหนนะคะที่มีหน้าผากแบนนะคะ คนไหนที่เกิดมามีเพศสภาพ เอ่อ เพศกำเนิดเป็นผู้ชายแล้วมีหน้าผากแบน เราสามารถเสริมหน้าผากได้นะคะ ด้วยเทคนิค เอ่อ Nemotec V จะเป็นการ เอ่อ หล่อซิลิโคนเสริมหน้าผากเฉพาะบุคคลนะคะ เดี๋ยวเราครั้งหน้าเราจะมาพูดถึง ซิลิโคนเสริมหน้าผากกัน อ่า แต่ว่าคุณผู้ชมท่านนี้บอกว่าแล้วเพศสภาพ เอ่อ เพศกำเนิด ขอโทษค่ะ แล้วเพศกำเนิดเกิดมาเป็นผู้หญิงจะทำให้ผู้ชายต้องทำอย่างไร อ่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนี่นะคะ อ่ะ นี่เลย สังเกตได้เลยนะคะว่าอันนี้นะ เพศกำเนิดเป็นผู้หญิง แล้วถ้าเราอยากจะปรับนะคะ ให้เรามีลักษณะเป็นเพศสภาพผู้ชาย อย่างในกลุ่ม ผู้ชายข้ามเพศนะคะ เราจะปรับตรงไหน คือนอกจากการทานฮอร์โมนปรับแล้วเนี่ย การปรับแต่งโครงหน้าก็สามารถทำได้นะคุณผู้ชม จริงๆมันกลับกัน มันแค่กลับกัน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะอธิบายว่า แล้วถ้าเป็นในทางกลับกันของผู้หญิง ถ้าเพศกำเนิดเป็นผู้ชาย แล้วทำให้เป็นผู้หญิงมันคือการตัดออก แต่ถ้าเพศกำเนิดเป็นผู้หญิงแล้วอยากจะเป็นเพศสภาพผู้ชาย ทำยังไง เดี๋ยวผู้ชมดูนี่นะคะ อ่ะ เรานะคะสามารถเสริมนะคะ ชีคโบนนะคะ หรือว่าโหนก โหนกแก้มตรงนี้นะคะ เราสามารถ เอ่อ เนี่ย คุณผู้ชมสามารถชีคโบนตรงนี้เราสามารถปรับให้มันแข็งขึ้นมาได้ อ่ะ เนี่ย คุณผู้ชม เราสามารถเสริมจอลาย หรือว่าตรงเนี้ย เสริมกรามให้มันดูมีความ ดุดันนะคะ มีความแข็งขึ้นมาได้นะคะ คุณผู้ชม สามารถทำได้ตรงนี้ อ่ะ เบี้ยวละ เบี้ยวละหนึ่ง อ่ะ นี่นะ เราสามารถทำได้นะคะ ในกลุ่มของผู้ชายข้ามเพศนะคะ เรานะคะ สามารถเสริมทั้งกระดูก ชีคโบนโหนกแก้มนะคะ เป็นวัสดุไบโอโพลิเมอร์นะคะ หรือว่าเราจะเสริมกระดูกกรามนะคะ ด้วยวัสดุไบโอโพลิเมอร์เช่นเดียวกันเนี่ย สามารถทำได้นะคะ มีคนบอกว่า แต่เราเป็นผู้หญิงที่มีโครงหน้าเหมือนผู้ชาย ก็สามารถทำได้ค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรานะคะ เป็นผู้หญิงที่มีโครงหน้าที่เหมือนผู้ชายนะ สามารถที่จะให้คุณหมอเนี่ย ปรับแต่งโครงหน้าได้นะคะ แบบที่การ์ตูนพูดไปเมื่อสักครู่นี้เลย ใครมาไม่ทันนะ สามารถกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วย้อนกลับไปดูต้นคลิปได้นะคะ ว่าถ้าเรามีลักษณะที่ใบหน้าเนี่ยเหมือนผู้ชาย หรือว่าเกิดมาเพศกำเนิดเป็นผู้ชาย แล้วอยากจะหน้าละหวานละมุนขึ้นทำได้แบบไหนนะคะ มีคนบอกว่าผู้ชายเอาโหนกแก้มออก แต่ไม่ให้แบนมากทำได้ไหมครับ ให้ดูมีน้ำมีนวลขึ้น สามารถทำได้ค่ะคุณผู้ชม ถ้าสมมติว่าใครที่เป็นผู้ชายแล้วไม่ได้อยากจะเปลี่ยนเพศสภาพ อ่ะนึกออกไหม ถ้าเราเกิดมาเป็นผู้ชายแล้วเราไม่อยากไม่ได้อยากจะเปลี่ยนเพศสภาพเป็นผู้หญิงนะคะ เราสามารถให้คุณหมอนะกรอ หรือว่าตัดยุบโหนกแก้มเนี่ยออกไปนิดนึงอ่ะได้นะคะคุณผู้ชม ใครนะที่แบบว่าอยากมีใบหน้าที่แบบเป็นเกาหลีสไตล์นะคะ หรือเกาหลี fever นะคะ สามารถทำได้นะ ไม่จำเป็นต้องเอาออกเยอะเหมือนตอนเหมือนเหมือนกับคนที่มีเพศกำเนิดเป็นผู้ชายแล้วอยากจะเป็นผู้หญิงนะคะ ไม่ต้องเอาออกเยอะแบบนั้นได้สามารถพูดคุยกับคุณหมอได้ เพราะว่าเวลาเราผ่าตัดเนี่ยคุณหมอนะคะเขาจะเชิญเราเข้ามาฟัง วางการวางแผนการผ่าตัดนะคะ เราก็จะได้รู้ว่าคุณหมอจะเอานู่นออกเอานี่เติมเท่าไหร่นะคะ กี่เซนเอาออกมากน้อยแค่ไหนหรือเสริมมากน้อยแค่ไหน เราสามารถคุยกับคุณหมอได้ มีคนบอกว่าเสริมกรามแล้วต้องระวังเหมือนเสริมจมูกไหมครับอ๋ออยากจะบอกว่าการเสริม การเสริมกรามนะคะ ต้องระวังเหมือนการเสริมจมูกเลยนะคะ ก็มีการระวังเรื่องการนอนนะคะ ก็คือนอนหัวหัวสูงนะคะ อย่านอนในแนวราบนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เอ่อเวลาเราทานอาหารเนี่ย เราก็หลีกเลี่ยงอาหารของหมักของดองนะคะ หรือว่าอาหารแสลงนะคะ ที่มันยังแบบ ไม่สะอาดอะไรแบบนี้นะคะ คือเหมือนกับการเสริมจมูกเลยคุณผู้ชม และที่สำคัญนะคะ เวลาเราเสริมจอลายหรือว่าเสริมกรามเข้าไปแล้วเนี่ย เรานะคะสามารถที่จะ เรียกว่าอะไรอะเราเราเราจะแรปหน้าเนี่ยค่ะ เพื่อที่จะคงคงสภาพไม่ให้ซิลิโคนมันขยับเนี่ย สามารถทำได้นะคะคุณผู้ชม ใครมีคำถามนะคะ สามารถพิมพ์มาได้เลยนะ อ่ะใครมีคำถามนะคะ สามารถพิมพ์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เวลาเราจะปรับแต่งโครงหน้าขึ้นอยู่กับความพอใจของเรานะคะ ไม่ใช่ว่าอันนี้คือ beauty standard นะคุณผู้ชม อันนี้ย้ำนะคะว่าไม่ใช่ beauty standard แต่เป็น ความต้องการของคนไข้ส่วนมากนะคะ ที่เข้ามาแล้วก็มาปรึกษากับการ์ตูนนะว่าเออน้องตูนคะ พี่มีลักษณะใบหน้าที่มันเอ่อแมนมากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีลักษณะใบหน้าที่เหมือนผู้ชายหรือว่าเป็นผู้ชายแล้วอยากจะปรับเป็นผู้หญิงทำแบบไหนหรือว่าผมนะครับเกิดมาเนี่ยเพศกำเนิดเป็นผู้หญิงแล้วจะปรับแต่งโครงหน้าเนี่ยให้มันดู หล่อขึ้นดูแข็งดูคมขึ้นสามารถทำได้แบบไหนนะคะคนไข้ก็จะมาปรึกษากับตูแล้วก็ปรึกษาคุณหมอแบบนี้นะก็คุณหมอก็จะแนะนำแบบนี้กลับไปนะคะผู้ชมเรามาพูดกันต่อ นะคะอ่ะถ้าสมมุติว่าเราเสริมชีคโบนหรือว่าโหนกแก้มแล้วนะคะแล้วก็เสริมกรามแล้วเนี่ยใบหน้าของเราเนี่ยก็จะดูแข็งขึ้นคุณผู้ชมและที่สำคัญนะคะจมูกเราสามารถเสริมให้เป็นแกนใหญ่ได้สังเกตไหมว่าจมูกอ่าของของผู้หญิงอะค่ะปกติแล้วจมูกจมูกจะเรียวเล็กถูกไหมจมูกจะเรียวเล็กแต่ถ้าเราเสริมจมูกให้ใหญ่ขึ้นอ่ะคุณผู้ชมดูนี่นะ ถ้าเราเสริมจมูกให้ใหญ่ขึ้นจะเป็นแบบไหนจะเป็นแบบนี้ค่ะ อ่ะเป็นไงหน้าแมนขึ้นไหมคุณผู้ชมนี่เลยนะครับเนี่ยคือสิ่งที่สามารถทำได้จริงๆย้ำนะคะว่าสามารถทำได้จริงๆนะคะเป็นวิทยาการทางการแพทย์นะที่เอ่อทำขึ้นมาแล้วเนี่ย รองรับความต้องการนะคะของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว หรือเพศปกติเลยนะคะเราสามารถทำได้มีคนบอกว่าทำหลายอย่างพร้อมกันได้ไหมสามารถทำได้ค่ะคุณผู้ชมสามารถทำได้นะคะ อ่ะมีคนบอกว่า อ่ามีทีมงานของแอดมินนะขึ้นด้วยขึ้นข้อความให้ด้วยนะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะขอย้ำนะว่านี่เป็นการจำลองภาพด้วยโปรแกรม Photoshop เพื่อเป็นการสื่ออธิบายเท่านั้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะการที่เราจะปรับแต่งโครงหน้านะคะให้มีความเป็นไปตามความต้องการของเราเนี่ยคุณหมอไม่ใช่ไม่ใช้โปรแกรมนี้นะคุณผู้ชมย้ำว่าคุณหมอไม่ได้ใช้โปรแกรมนี้นะคะคุณหมอจะใช้โปรแกรมที่เอ่อเขาเรียกว่าเป็นโปรแกรม เทคนิค Nemotec V ค่ะคุณผู้ชมเป็นเทคนิคที่คุณหมอจะสแกนด้วยระบบคอมพิวเตอร์สามมิติย้ำนะว่าคุณหมอจะใช้ระบบคอมพิวเตอร์สามมิติสแกนทั่วกะโหลกอย่างนี้เลยคุณผู้ชมไอ้เจ้าตัวเครื่องสแกนเนี่ย มันก็จะวนรอบกะโหลกของเราแบบนี้นะแล้วคุณหมอก็จะดูว่าเอ่อกระดูกของตรงของคนไข้ตรงนี้สูงไปเอาออกเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเอ่อถ้าตรงเนี้ยอยากจะให้ดูแมนขึ้นนะคะตรงเนี้ยมันยุบไปเท่าไหร่แล้วจะเสริมขึ้นมาเท่าไหร่นะคะสามารถทำได้ค่ะ มีคนบอกว่าอยากเสริมกรามเพราะไม่มีกรามหน้าเลยดูหวานไปอ๋อได้เลยค่ะคุณผู้ชม เรานะคะสามารถที่จะเสริมกรามได้คำว่าเสริมกรามหลายคนอาจจะตกใจเพราะปกติมีแต่ตัดกรามถูกไหมปกติแล้วเรามีแต่ตัดกราม เวลาเราเสริมกรามเนี่ยคุณหมอนะคะก็จะหล่อ ทรี ดี สแกนออกมานะคะเป็นเป็นการปริ้น ทรี ดี สแกนนะคะก็จะเห็นกะโหลกของเราทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็คุณหมอก็จะใช้วัสดุไบโอโพลิเมอร์ซึ่งเป็น วัสดุที่มันสามารถ หล่อขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็นำกลับไปเสริมส่วนต่างๆนะคะ ที่เราอยากจะเสริมเข้าไปยกเว้นจมูกนะ ถ้าจมูกเนี่ยเราก็จะใช้ เขาเรียกว่าซิลิโคนเสริมจมูกปกตินะคะ คุณผู้ชม มีคนบอกดีมากๆเลย ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ถ้าใครนะสนใจนะคะที่อยากจะปรับแต่งโครงหน้านะคะ ในกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ก็ตาม หรือว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายปกติก็ตาม อยากจะปรับเปลี่ยนโครงหน้าให้เป็นไปตามที่เราต้องการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายฝอ สายเกาหลี สายหวาน สายแบ๊วก็ตามเนี่ย สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ด้วยวิวัฒนาการทางการแพทย์ด้วยเทคโนโลยีที่คุณหมอนำเข้ามาใช้ในการร่วมในการผ่าตัดเนี่ย มันจะมีความเขาเรียกว่าเราจะเห็นก่อนนะว่าคุณหมอจะทำอะไรกับเรานะคะ แล้วเราสามารถ request ได้ว่าเอาออกมากเอาออกน้อยเสริมมากเสริมน้อย เราสามารถขอคุณหมอได้นะคะ ใครมีคำถามนะคะ สามารถ inbox กันเข้ามาได้ หรือว่าจะฝากคำถามมาไว้ในคอมเมนต์นี้ได้เลยก็ได้นะคะ ครั้งหน้าถ้าใครชอบอะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวการ์ตูนนะคะก็จะ ก็จะนำภาพจริงดีไหมเดี๋ยวการ์ตูนจะนำภาพจริงของของหน้าหน้าของทีมงานนั่นแหละ เดี๋ยวการ์ตูนจะทำนำหน้าของทีมงานนะคะ ที่เป็นคนจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวการ์ตูนจะไปขออนุญาตเขานะคะ จะขออนุญาตเขาแล้วก็นำภาพหน้าตรงนะคะ มาเอ่อเขาเรียกว่าทำ Photoshop เพื่ออธิบายเบื้องต้นให้กับคุณผู้ชมที่ชมอยู่เนี่ยได้เข้าใจกันนะคะ แต่ทางนี้ทั้งนั้นย้ำเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าคุณหมอไม่ได้ใช้โปรแกรม Photoshop ในการออกแบบหน้าคนไข้นะคุณผู้ชม คุณหมอใช้เทคนิค Nemotec V คุณผู้ชม มันจะสแกนคอมพิวเตอร์ สามมิตินะคะ แล้วก็ออกแบบใบหน้าของคนไข้เนี่ย ให้คนไข้ได้เห็นผลการทำหลังทำทันที ให้คนไข้ได้ชมกันก่อนที่จะผ่าตัดด้วยซ้ำนะคะมีคนบอกว่าอยากเอาโหนกออก อยากเอากรามออกทำคางกอคิ้วกอกระเดือก เสริมหน้าผากทำทั้งหน้าค่ะ ได้เลยค่ะคุณพี่นะคะ ถ้าใครนะอยากจะทำอะไรนะ แล้วอยากจะดูรีวิวนะ สามารถ inbox นะคะ ทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่นะ จะส่งรีวิวสวยๆนะคะ แล้วก็ปังๆเนี่ยให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ มีคนบอกว่ารอครับ ได้เลยขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามแล้วก็การรอนะคะ ครั้งหน้าการ์ตูนจะแปลหน้าทีมงานนะ มาถ่ายรูปหน้าตรง แล้วก็มาปรับใน Photoshop แบบนี้ให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันอีกแน่นอนนะคะ เดี๋ยวครั้งนี้การ์ตูนลาไปก่อนนะ ใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตูนด้วยนะคะ มีคนบอกว่าเก็บตังค์ก่อนนะโควิดเล่นงานอยู่ ได้เลยค่ะ ยังไงอะตูนรอนะ ตูนรอคุณผู้ชมทุกๆคนเลยนะคะ ที่ได้ชมไลฟ์ของตูนนะ ใครที่เข้ามาปรึกษาแล้วนะคะ ก็ ถ้าอยากจะเจอการทักทายนะคะ บางทีการ์ตูนนั่งทำงานอยู่อีกที่หนึ่งเนี่ย สามารถบอกเจ้าหน้าที่ได้ว่าอยากเจอน้องตูนจังเลย การ์ตูนก็จะวิ่งไปหาเลยนะคะ หรือว่าใครนะที่เอ่ออยากจะสอบถามนะว่า ใบหน้าของแต่ละคนเนี่ยส่วนใหญ่เข้ามาทำอะไรอย่างเงี้ย สามารถถามการ์ตูนหรือว่าสามารถถามกับเจ้าหน้าที่นะคะ ที่อยู่ที่คลินิกได้เลยนะคะ ใครมาไม่ถูกนะคลินิกของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่พญาไทพลาซ่าชั้น สามสิบสาม ย้ำนะคะว่าตอนนี้เรายังไม่สามารถทำการผ่าตัดให้ได้นะคะ แต่การ์ตูนก็จะนำคอนเทนต์แล้วก็สาระดีๆนะคะ มานั่งพูดคุยให้กับคุณผู้ชมได้ชมและรับฟังกันนะคะสำหรับวันนี้การ์ตูนขอลาไปก่อนนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ฟังไม่ทันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแล้วกลับไปดูต้นคลิปได้นะคะ เดี๋ยวการ์ตูนจะเอาสาระดีๆมานำเสนอใหม่ ครั้งนี้เดี๋ยวการ์ตูนลาไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ